ปรับตัวได้แล้วตอนนี้อยู่มาประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาให้พบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือเป็นเวรที่เหมือนแบบว่ามีคุณแม่คนหนึ่งที่ยังคลอดไม่ออกคลอดเองอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยต้องไปแบบผ่าคลอดกระทันหัน ก็เป็นจังหวะแรกที่ได้เจอกัน ก็คืออยู่ศูนย์อยู่เด็ก
อืมใช่นี่ก็แบบไปยืนรับเด็กแบบกลัวๆอยู่พี่เพิ่งรับเด็กวันแรก
ก็คือตุ้มตุ้มต่อมมาก
Good morning ค่ะทุกคนง่วงมากวันนี้
ตาดาและตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำล้างหน้าแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเตรียมพร้อมไปทำงานกันนะคะ ซึ่งเนื่องจากวันนี้นะคะ เราก็จะเปิดเป็นแบบว่าชีวิตอินเทิร์นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น vlog แรกในชีวิตอินเทิร์นเลยนะคะ ทุกคนเราก็จะมาขออัปเดตชีวิตนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เราชื่อแอมค่ะ เป็นหมอจบใหม่เนาะก็คือเพิ่งเรียนจบแพทย์ 6 ปีนะคะ ก็เพิ่งบรรจุเป็นหมอเนาะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในฐานะที่เป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะปีที่ 1 หรือว่าแพทย์ใช้ทุนปีที่ 1 หรือเรียกสั้นๆว่าอินเทิร์น1นั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็เพิ่งมาทำงานได้สักพักนะคะ ก็ปรับตัวเริ่มได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูเนาะว่าชีวิตการทำงานในโรงพยาบาลใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชีวิตบนวอร์ดเด็กนะคะทำยังไงอินเทิร์นเนี่ยมันแตกต่างกับ extern ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไว้รอไปดูกันค่ะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราทำงานทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ก็จะมีความยาวนานมาก ช่วงเช้านะคะ เราก็อยากจะหาเวลาสักพักหนึ่งนะคะ มาผ่อนคลายคลายเครียดนะคะ ให้สมองเราได้พักผ่อนกันสักพักหนึ่งนะด้วยการที่เราจะมาอ่านนิยายกันค่ะ คือหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วไงว่าแบบตั้งแต่เด็กแล้วเราเป็นคนที่แบบชอบอ่านการ์ตูนมาก ติดนิยายอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบประถมต้นๆน่ะ ซึ่งแบบจริงๆเราก็คือสายตาสั้นนะคะ ไม่ได้ได้มาจากตั้งใจเรียนนะคะ จริงๆก็คือติดการ์ตูนตั้งแต่เด็กค่ะ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะอ่านนิยายกันนะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณนะคะ Webnovel Application นะคะ ในการสปอนเซอร์คลิปนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะว่านิยายที่เราอ่านในแอปนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะทาดา และนี่คือ webnovel Application นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บเนาะ เดี๋ยวเราค่อยลองเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะ insert ไว้นะคะ และนี่ก็คือ webnovel Application นะคะ ซึ่งจะเป็นเหมือนกับออนไลน์แพลตฟอร์มเนาะ เรียกสั้นว่าเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์นะคะ ในการที่จะอ่านการ์ตูน อ่านนิยายได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีเนื้อหานี้นะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ และที่สำคัญคือมีทั้งหมด 6 ภาษาเลยทุกคน ตั้งแต่ภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน ภาษาฮินดี ภาษาเวียดนาม ภาษาอินโด แล้วก็ภาษามาลายูนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยทางแอปเขาก็กำลังพัฒนาภาษาไทยอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องมาอ่านใน webnovel นี้ใช่ไหมคะ ก็คือแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีคนใช้เยอะมากเลยนะคะทุกคน เรียกได้ว่าทั่วโลกเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าจำนวน user ที่ใช้อ่านนะคะ ก็คือมีมากกว่า 100 ล้าน user และผู้เขียนเนี่ยมีมากกว่า 290,000 user เลยค่ะ ซึ่งทำให้จำนวนผลงานต่างๆนะคะ ถูกจัด category ออกมาแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 20 ประเภทเลยทุกคน คือเรียกได้ว่าใครที่ไม่ว่าจะชอบแนวไหนเนี่ยก็ลองมาหาอ่านได้นะคะ ก็จะมีผลงานเยอะแยะมากมาย ถูกจัดเป็นหมวดหมู่ให้เราได้เลือกอ่านกันเลยทีเดียวค่ะ วิธีหนึ่งที่เราจะใช้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือการอ่านนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เราบอกแล้วเนาะเขามีทั้งหมด 6-7 ภาษาเลยในแอปนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือมีภาษาอังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกอ่านการ์ตูนหรือว่าอ่านนิยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการฝึกภาษาอังกฤษเราก็จะเป็นการอ่านหรือว่าการพูดทวนพูดซ้ำไปหาเปิดคำศัพท์ก็ได้ vocabulary ได้คำศัพท์ขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะคะ บอกเลยว่า webnovel นะคะแอปพลิเคชันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เราขอลองยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังอ่านอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องท้าลิขิตพลิกโชคชะตานะคะ หรือภาษาอังกฤษชื่อว่า Way of Choices นั่นเองค่ะในเรื่องคร่าวๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของตัวเอกนะคะ ที่ชื่อเฉินสางเซิงเนี่ยหลังจากที่เขาบำเพ็ญเพียรเนาะแล้วก็อ่านหนังสืออ่านตำรามามากมาย มากว่าเป็น 10 ปีเนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งอะเขาก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคประหลาดโรคลึกลับที่ไม่มีใครรักษาได้ ด้วยความที่เขาอะศึกษามานานเป็น 10 ปีอะไรเงี้ยแต่เขายังไม่ได้เห็นโลกกว้างเลยเขาก็มีความตั้งใจมากที่จะต้องออกไปเห็นโลกกว้างภายนอกให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เขาแบบเฮ้ยปักหลักว่าโอเคเขาจะต้องสู้อะไรเงี้ยเขาก็เลยลงจากเขามานะคะ แล้วก็ได้ไปลองใช้ชีวิตในเมืองเมืองหนึ่งนั่นเอง และอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเขาที่จะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะ สมกับชื่อ Way of Choices นะคะทุกคนจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยต้องลองไปติดตามกันในเรื่องนี้เองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปอ่านเรื่องนี้ได้ใน webnovel นะคะ หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกมีหลาย category มากสามารถไปเลือกกันได้เลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน webnovel กันนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ หรือเป็นแบบเว็บไซต์ก็มีนะคะ
Okay.
ดาวน์โหลดฟรีค่ะทุกคน อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะ
ก็วอร์ดที่เรามาตอนนี้นะคะ จะเป็นวอร์ดที่ชื่อว่าวอร์ด Sick Newborn Newborn แปลว่าเด็กทารกแรกเกิด แล้วก็ sick แปลว่าป่วยนะคะก็จะเป็นแบบเต้าตัวจิ๋วทั้งหลายนั่นเองค่ะ นี่ก็คืออาคารที่เรามาทำงานก็คือ ก็เลยเปลี่ยนรองเท้าก่อน อันนี้จะเป็นรองเท้าที่ใช้ภายนอกนะคะ แล้วก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าที่ใช้ข้างในเพื่อความสะอาดของวอร์ดเรานั่นเอง ไปทำงานกัน
เดี๋ยวเราไปทำงานกันนะคะ นี่ก็คือชาร์ตผู้ป่วยนั่นเองค่ะ เราก็จะราวไปในแต่ละเตียงเลยนะคะ และนี่คือตู้ incubator ของทารกแรกเกิดนั่นเองค่ะ ก็จะสามารถตั้งอุณหภูมิได้นะคะ และนี่คืออีกหนึ่ง ward work นะคะ เราจะแวะมาวอร์ดเด็กกันค่ะ เพื่อมาดู peripheral blood smear นะคะ ก็คือการตรวจ smear เลือดนั่นเอง นี่คือห้องหัตถการค่ะ และยังมีกล้องที่ไว้ส่องดูนะคะ เป็นสไลด์ของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการดูเม็ดเลือดต่างๆนะคะ นี่เราก็จะมาตั้งไว้แล้วก็ดูตรงนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ นี่เราก็จะใส่หัตถการชื่อ UVC นะคะ ย่อมาจาก Umbilical Vein Catheter ค่ะ นี่เบอร์คุณน้องนะคะ
นี่คือ ที่ทำชีวิต extern แล้ว
ไหนอธิบายหน่อยจะทำอะไร
จะ observe ครับ observe แบบตั้งใจ
สุดยอด นี่คือแบบวิ่งมาเลยนะคะ พอรู้มีหัตถการ นี่อันนี้ก็จะเป็น
มันดูไม่ professional
ชุด sterile แล้วก็ถุงมือ
เขิน
sterile นะคะ ก็จะเป็นชุดสีเขียว แล้วเราก็ต้องใส่ถุงมือแบบ เป็นไง โอ้โห กดดันเวอร์ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวกลางวันนะคะ เสร็จหมดแล้ว นี่เป็นซากอุบาทมาก เดี๋ยวเราจะพามาให้พบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ซึ่งก็คือไม่เคยบอกเลย และเขาก็คือ
ทำไมดูตื่นเต้นมากเลยแบบอลังการ energy คือเปลี่ยนมากเนี่ยเมื่อกี้กินข้าวแบบสลืมสลือ
เมื่อกี้บอกว่าอยากหลับแล้ว ไหนไหนแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อแองจี้นะคะ มาจากรามาค่ะ เป็น extern ก็คือเรียนอยู่ปี 6 รามา
เฮ้ย นี่เก่งมาก ก็พูดรู้เรื่องนะ เห็นบอกพูดไม่รู้เรื่อง ไหนโชว์ตราเสื้อกาวหน่อย
นี่
เสื้อรามาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีแดงๆหน่อย ก็คือตอนนี้เราราวด้วยกันใช่ไหม นี่เป็น intern นี่เป็น extern เราอยู่ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
นี่อยู่ sick newborn ก็คือเป็นเด็กที่แรกเกิดออกมาแล้วก็ป่วยแล้วก็ย้ายมาวอร์ดนี้ ใช่ก็จะดูแลที่แบบพิเศษขึ้นกว่าเด็กวอร์ดปกติ
ใช่ ก็จะเป็นเหมือนเด็กจิ๋ว อายุ 1วัน2วันอะไรอย่างงี้เนาะ
อือฮึ
แล้วทำไมรามาถึงมาอยู่นี่ ทำไม extern รามาต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาล อันนี้โรงพยาบาลอยุธยานะทุกคน
เพราะว่าเราอะรามาก็ต้องมีวนนอกกับวนในก็คือเราจะวนนอก6เดือนแล้วก็วนในอีก6เดือนใช่แล้วก็จะสลับกัน
อ๋อ
อันนี้ก็คือได้วนนอกก่อน แล้ววนนอกก็คือจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ที่ก็เลือกเลือกกันไปหรือไม่ก็สุ่มกันอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ได้มาอยุธยาพอดีใช่
อ๋อ
ให้มันเจอพี่แอมให้มันเจอพี่แอม
ก็ เป็นไงไหนเร็วเร็วเร็วมาถึงนี้ต้องอวยแล้วนะ
นี่นะ อุ๊ย
เร็ว
พี่แอมแบบดีมาก ดูแลเด็ก take care เด็กดีมาก
อ๋อ
Friendly friendly ที่สุดในโลก
แล้วคือการวนนี่หมายถึงยังไงบ้างแบบต้องมาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยก็คือเหมือนมาช่วงหนึ่งเนาะในโรงพยาบาลอยุธยาเราต้องไปวนวอร์ดไหนไหมต้องทำงานยังไงบ้างในหน้าที่ extern
เราก็จะวนๆแบ่งๆสุ่มๆกันก็จะมี ortho ก็คือกระดูกสูแล้วก็คือสูตินรีเวชมีเด็กก็คือที่มาวนอยู่นี่ก็จะมีบางคนที่ได้วนพวกศัลยกรรมพวกอายุรกรรมแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นพวกไปวนรพชก็คือโรงพยาบาลชุมชนต่างๆไปแล้วก็วนไปอันนี้แองจี้อะตัวเนี้ย <laughs> ได้มา แทนตัวเองว่าอะไรอะแองจี้ แองจี้ก็ได้มาวนที่ ortho ก็คือกระดูกสูติกรรมแล้วก็ที่เด็กค่ะได้วนกับพี่แอมแบบเจอตอนที่เด็กพอดี
ใช่แล้วก็เจออยู่วันหนึ่งที่เป็นก่อนนั้นคือยังไม่รู้จักกันแล้วก็นี่อยู่เวรสูนี่อยู่เวรเด็กเป็นนาทีระทึกเวรวันนั้น
ใช่ อืม อืมใช่ ก็คือแบบตี 2จ้ะแม่
ก็คือเป็นเวรที่เหมือนแบบว่ามีคุณแม่คนหนึ่งที่ยังคลอดไม่ออกคลอดเองอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยต้องไปแบบผ่าคลอดกระทันหันก็เป็นจังหวะแรกที่ได้เจอกันก็คือ
อืม อืมใช่นี่ก็แบบไปยืนรับเด็กแบบกลัวๆอยู่พี่เพิ่งรับเด็กวันแรก
อยู่สูแล้วอยู่เด็ก ก็คือตุ้มต่อมมากก็คือเจอกันแล้วหลังจากนั้นก็ลาด้วยกันบ่อยมาก
ทุกวันได้เลยเด็กก็คือแบบผ่านวอร์ดนี้ไปก็คือแบบตามไปเจอวอร์ดอื่นอีก
จริงก็ดีนะแล้วก็เหมือนหลังๆ extern ก็ทั้งทำงานทั้งเรียนปะจะมีคาบเรียนด้วยใช่ไหมที่นี่เห็นแบบ
ใช่ใช่มีเล็กๆเลคเชอร์อะไรไม่รู้
เลคเชอร์ OPD บ้างเนาะเป็นไงบ้างวอร์ดเด็ก
ที่นี่ดีมาก happy แบบ
เป็นหมอเด็ก
<laughs> หมอเด็กเหรอ คิดแป๊บนึงนะก็รักเด็กค่ะรักเด็กน่ารัก
ปลอมมากคือแบบ น่าค่ะนี่เราก็ละตอนนี้เราก็อยู่ช่วงพักเที่ยงเนาะถามว่าช่วงนี้รับเคสเยอะไหม
เยอะกว่าช่วงก่อนคือแบบเด็กเต็มวอร์ดเลย
ใช่คือไม่ว่าจะเป็นวอร์ดเด็กโต
อืม
หรือวอร์ดเด็กเล็กเนี่ย newborn อย่างงี้เนาะหรือว่าเป็นวอร์ดที่แบบเด็กทั่วไปที่เพิ่งคลอดอะแล้วดีอะก็คือทุกที่คือเต็มแบบเตียงแน่นมากน่าจะช่วงโควิดซาด้วยไหมเนาะแบบเด็กคือน้องเริ่มไปโรงเรียนกันใช่ไหมเด็กป่วยเยอะ
คุณแม่ก็คลอดเยอะมากเลย
จริง
งงช่วงอะไร
เนี่ยก็คือต้องแนะนำนะน้องๆเด็กๆใครมีลูกมีหลานนะคะให้แนะนำต้องป้องกันตัวเองอย่าเป็นหวัดอย่าติดหวัดใช่ไหมโรคทางปอดเนี่ยตอนนี้คือระบาดมากต้องทำยังไงบ้างคะก็แนะนำก็คือต้องป้องกันตัวเอง
อืม
สวมแมสอะไรอย่างงี้ก็หลีกเลี่ยงพวกแบบที่แบบว่ามีความแออัดไปห้างอย่างงี้ก็ใส่แมสอยู่ห่างๆคนอื่นแล้วก็ล้างมืออะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยนะคะป่วยก็มาโรงพยาบาลไม่ป่วยก็ไม่ต้องมาเนาะ
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราไปทำยังไงกันต่อ
ตอนบ่ายมีรับเด็กมีแฝดเกิด
เป็นเด็กแฝด
ต้องรับเด็กแฝดมา
น่าจะตัวเล็กเนาะแล้วก็มาอยู่ที่ Sick Newborn นั่นเอง
อืม ใช่ มาดูแลพิเศษ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปรับเคสกันนะคะ บ๊ายบาย ง่วงอะค่ะตอนนี้นะคะ
ไม่ไหวมากดูดีปะเปิดเทค
ดูดีดูดีเปิดเทคอันนี้คือเทคอะไรคะ
Pediatric Surgery
ศัลยกรรมเด็กนะคะโอ้โห
อนาคตหมอสัน
<laughs> ลืมตาก่อน
ไม่ไหวแล้วจ้ะ Chest X-ray finding นะคะ ก็จะเห็นเป็น hyperaeration ค่ะ มี cross granular infiltration ค่ะ แล้วก็ focal atelectasis หรือว่า air trapping ค่ะ ก็จะเห็นฟิล์มเป็นแบบพวกเปลือกๆอะค่ะ ไม่ <laughs> ไม่ค่อยผม <laughs> ก็แบบอย่างเร็วแล้ว
สวัสดีค่ะ
กลับบ้าน
เย้ยังนะคะ
ไม่จริง
คือเมื่อกี้เรานั่งอยู่ที่วอร์ดกัน ตอนนี้ประมาณ 3:30แล้ว บ่าย 3:30 ก็ปกติก็คือของที่เนี่ยมันไม่มีห้องพักเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือจะกลับไปหอ ซึ่งหอก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ไกลไหมอะไกลมาก
ไกลอยู่ไกลมาก ก็คือเดินแซบ วันหนึ่งเป็น19,000วันหนึ่งเป็น19,000
เออ ให้ได้ออกกำลังกาย
โรงอาหาร ก็คืออยู่ตรงนี้เลย ซึ่งเมื่อกี้ไปไหนมา
ไปไหนมา
ไหนเล่าซิตอนบ่ายอะ
ไปปัดฉิมนิเทศเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็แบบไป feedback ว่ามาที่นี่ได้เรียนรู้อะไรได้เป็นอะไร
ว่าไม่ได้นะ มีปัดฉิมนะคะแล้วเป็นไงก็คือโอเค
เออ ก็ดีค่ะเลี้ยงดี
อยู่ที่นี่ก็คือจะมีข้าวเช้าให้ฟรีทุกวัน ซึ่งต้องไปรับให้ทันนั่นแหละเพราะว่าคนจะแย่งกัน
ใช่ มีความแบบแย่งชิง
ใช่ค่ะ นี่อันนี้คือเราเดินมาเรื่อยๆ อันนี้คือสีฟ้าๆก็จะเป็นห้องคลอด อยู่สูงมาก่อนแล้ว ชอบไหม
<laughs> ก็ดี ก็ดีอีกแล้ว ก็ดีค่ะ ก็ดี
สตันไปแป๊บนึง แล้ววันนี้อยู่เวรปะเนี่ย
อยู่
อ๋อ
เสียใจด้วย
โอ้จริง วันนี้อยู่เวรกับ extern อีกคนหนึ่งนะคะ ตัวติดกันตลอดเลย <laughs> มาถึงจากแองจี้ เวรเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
ก็ดีป่าวะ
เรื่อยๆใช่ไหม
ก็เรื่อยๆก็มีบ้าง
อยู่นี่ดีกว่าหัตถการได้ทำอะไรบ้าง ตอนอยู่ที่นี่
หัตถการของเด็กก็ได้แบบ LP คนไข้ก็คือเอาน้ำไขสันหลังไปตรวจอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเจาะน้ำไขสันหลังใช่ไหม LP ก็คือ
ใช่
lumbar puncture นั่นเองนะคะเขาก็ให้
เออใช่
extern ทำเนาะนี่เมื่อเช้ามันได้ใส่
ต้องเกรดหัตถการ
tube ด้วย ใส่ tube คืออะไร
ใส่คิ้วก็คือใส่ท่อช่วยหายใจเด็ก เออ
เหมือนเด็กแรกเกิดบางทีที่แบบหายใจคืดคาดไม่ค่อยดี
ใช่
ดูหายใจเหนื่อยหรือหัวใจเต้นแบบไม่ดีอ่ะ
อือฮึ อ่า
ก็จะใส่ tube เนาะ
ใช่
วันนี้ก็ได้ลองใส่ด้วย
อืมเข้าไหมจ๊ะไม่
ปังมาก เก่งแล้ว
เออมันครั้งแรกก็อย่างนี้แหละยากนิดนึง
จริงๆปกติมันเป็นหัตถการที่เราไม่ค่อยได้ทำอย่างเราเป็น extern ใช่ปะจนมาเป็น intern ยังไม่เคยได้ลองใส่เลยแบบแล้วแต่ดวงด้วยมั้งดีแล้วถ้าไม่หัตถการ
หอบเลยนะเดินเนี่ย
จริงเนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆใช่ปะก็คือยังไม่ถึงหอ
พูดไปเดินไป
นี่อันนี้ก็จะเป็นตรงแถวๆหอเราถ่ายให้ดู นี่นะคะ นี่ถึงหอแล้ว ไหนชี้หอเร็ว
ไหนวะ
หอเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะไปพักกัน แล้วหวังว่าวันนี้จะไม่มีอะไรวันนี้อยู่เวรด้วยไง ไหนปิดกล้อง
ขอฟรีๆ ปิดกล้องเย้ปิดแล้ว ปิดไปแล้ว